ท้ายกันต้องสร้างความมั่นใจกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหวั่นวิตกกับเรื่องของการบริโภคอาหารทะเลนะคะล่าสุดทางด้านของ CPF หรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนออกมาย้ำให้มั่นใจนะคะว่ากาดไม่ตกแน่นอนค่ะมีการดูแลป้องกันเรื่องของโควิดอย่างแน่นอนนะคะรับรองได้ว่าอาหารนั้นเนี่ยสามารถที่จะปลอดภัยนะคะแล้วก็ป้องกันโควิดได้ตั้งแต่ฟาร์มจนถึงโต๊ะอาหารเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน่าจะทำให้คนมั่นใจมากยิ่งขึ้นย้ำนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นกุ้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกุ้งเนี่ยปลอดภัยรับประทานได้ไร้โควิดแล้วก็ไม่มีโรคอื่นๆด้วยนะคะซึ่งทางคุณไพโรจน์อภิรักษ์นุสิทธิ์นะคะท่านรองกรรมการผู้จัดการบริหารของธุรกิจสัตว์น้ำ CPF ค่ะก็พูดถึงตัวของมาตรการต่างๆนะคะบอกว่าบริษัทยังคงมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวดโดยยกระดับมาตรการความปลอดภัยสูงสุดเขาทำมาตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะจนถึงปัจจุบันตลอดจนเข้มงวดเรื่องสุขอนามัยของพนักงานทั้งก่อนแล้วก็หลังปฏิบัติงานทำให้แรงงานทุกคนเนี่ยปลอดภัยกระบวนการผลิตไม่สะดุดแล้วก็ส่งมอบอาหารปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคได้เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องนะคะโดยหลังจากที่มีประกาศจังหวัดสมุทรสาครประกาศล็อกดาวน์ CPF เนี่ยมีการดำเนินการขอให้แรงงานทั้งหมดไม่ออกนอกพื้นที่โรงงานและบริษัทได้จัดการด้านอาหารให้เพื่อลดโอกาสในการปะปนกับบุคคลอื่นเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับอาหารปลอดภัยตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดกระบวนการผลิตนะคะ CPF ในฐานะผู้ผลิตกุ้งครบวงจรชั้นนำมีการควบคุมการผลิตตั้งแต่ต้นทางนะคะก็คืออาหารสัตว์ต้องตรวจสอบที่มาของแหล่งวัตถุดิบได้การจัดการฟาร์มเลี้ยงในระบบ Biosecurity ซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยป้องกันโรคในสัตว์น้ำควบคู่ไปกับนวัตกรรม 3 สะอาดค่ะก็คือบ่อสะอาดลูกกุ้งสะอาดแล้วก็น้ำสะอาดเพื่อให้การเลี้ยงเนี่ยถูกสุขอนามัยตามหลักวิชาการช่วยให้กุ้งแข็งแรงต้านทานโรคสูงไร้สารตกค้างจนถึงปลายทางการแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารตามมาตรฐานสากลสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิตเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะแรงงานทุกคนของ CPF ก็เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายภายใต้บันทึกความตกลงระหว่างบริษัทกับประเทศต้นทางแรงงานผ่านหน่วยงานที่รัฐบาลแต่ละประเทศให้การรับรองแล้วก็มีการนำเข้ามาถูกต้องตามมาตรฐานแรงงานไทยประกอบกับความพร้อมของโรงงานค่ะทำให้สามารถติดตามตรวจสอบแล้วก็ควบคุมกระบวนการได้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ